Du var ju sen här och missade pressträffen. Vad var det som hände?
Jag har varit på lunch med mina partiledarkollegor och diskuterat inte minst migrationspolitiken och den så kallade miniminivåutredningen. Och den diskussionen drog ut lite på tiden.
Varför det?
Vi är inte helt överens om vad som ska genomföras i den utredningen.
Och vad var det som ni bråkade om just idag?
Det vi diskuterade primärt idag handlar om huruvida vi ska omvandla permanenta uppehållstillstånd till tillfälliga uppehållstillstånd eller inte.
Och ni är långt ifrån varandra här. Ni har inte kommit fram till någonting.
Vad vi har kommit fram till och inte, det ska inte jag stå här och redogöra för, utan det gör vi väl gemensamt när det blir dags. Men vi har ju olika ingångar i den frågan. Så.
โอเคค่ะทุกคนสืบเนื่องจากโพสต์เมื่อวานที่เราโพสต์ลงไปในเพจนะคะว่ามาอีกแล้วแม่อัปเดตของวันนี้นะคะใครมี PUT แล้วงอนไม่ขอสัญชาติเพราะว่าเงื่อนไขเยอะเกินพรรค SD ต้องการให้ยกเลิก PUT ในอนาคตให้ต่อ UT ไปเรื่อยๆนะคะอะไรก็เกิดขึ้นได้นะอย่าชะล่าใจอันนี้คือโพสต์ที่เราโพสต์ไปเมื่อวานนะคะหลายๆคนเห็นข่าวนี้ก็รู้สึกแพนิครู้สึกตระหนกตื่นกลัวไปนะคะว่าเฮ้ย PUT ที่เราถืออยู่เนี่ยมันจะโดนยกเลิกไปหรือเปล่านะคะจะบอกว่าอันนี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องใหม่นะคะเรื่องที่พรรค SD เนี่ยพยายามที่จะผลักดันนโยบายนี้นะว่าอยากจะให้ยกเลิกวีซ่าถาวรนี้ไปซะให้ทุกคนเนี่ยต่อ UT ไปเรื่อยๆนะคะจนกว่าจะมีเกณฑ์สิทธิ์ถึงที่จะขอสัญชาติพรรค SD นะใครรู้จักพรรค SD ก็จะรู้ว่าเขาเป็นพรรคที่ค่อนข้างจะชาตินิยมนิดนึงนะคะก็ไม่นิดอะก็คือพยายามที่จะทำให้สวีเดนกลับมาเป็นสวีเดนนะคะมีนโยบายหลายๆอย่างเกี่ยวกับผู้อพยพนะคะผู้อพยพในที่นี้นะคะต่อให้คุณจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยผู้อพยพที่นี้หมายถึงคนไทยด้วยนะคะไม่ได้ว่าผู้อพยพที่มาจากผู้ลี้ภัยเท่านั้นนะแต่ว่าเราไม่เท่ากับผู้ลี้ภัยนะคะ ที่จิมมี่มาสายเนี่ยแล้วก็ไม่ได้มาแถลงข่าวงานของตัวเองเพราะว่าเกิดจากความคิดเห็นไม่ตรงกันระหว่างผู้นำพรรคในกลุ่มของรัฐบาลนะคะเกี่ยวกับนโยบายผู้อพยพนั่นเองซึ่งนโยบายผู้อพยพนี้นะคะแน่นอนว่าเป็นเรื่องของการจะยกเลิก PUT คือพรรค SD เนี่ยอยากให้ยกเลิกแต่พรรคอื่นๆเนี่ยก็บอกว่ามันเป็นอาจจะเป็นกฎหมายที่แรงไปหรือเปล่ายังไม่ได้ข้อสรุปแต่ว่า SD เนี่ยก็มีการผลักดันนโยบายนี้อยู่เรื่อยๆนะจ๊ะก็ยังไม่ทิ้งอ่ะไอที่จะยกเลิก PUT ก็ยังไม่ทิ้งก็ยังอยู่ในใจ SD อยู่ว่าอยากจะให้ยกเลิกเราบอกเลยนะว่าหลายๆคนที่ได้ยินข้อมูลนี้ไปอ่ะคุณเอาไปจัดลำดับความสำคัญในชีวิตคุณนะใครที่ทำงานอยู่แล้วรับเงินดำบ้างขาวบ้างเนี่ยคุณจะต้องแบบเอาไปเตรียมตัวนิดนึงว่าให้มันมีเงินในระบบเพื่อที่จะเข้าหลักเข้าเกณฑ์การทำ PUT หรือว่าตอนนี้ยังไม่ได้เรียนหนังสือเลยอยู่บ้านไม่รู้จะทำอะไรคุณก็ไปเรียนภาษาเตรียมตัวคุณเข้าหลักเข้าเกณฑ์ไม่เข้าเกณฑ์ตรงไหนค่ะเหลือตรงไหนไปเติมตรงนั้นใครมีลูกมีเต้าจะรู้ว่าเกิน18ปีแล้วอาจจะมีสิทธิ์ส่งกลับคุณก็อาจจะต้องมีการพูดคุยกับลูกนิดนึงเกี่ยวกับแผนการในอนาคตนะแล้วก็ย้ำอีกเรื่องนึงนะคะทุกข่าวทุกโพสต์ทุกคลิปวิดีโอที่เราทำในสื่อของเราเนี่ยมีที่มาที่ไปนะคะเราไม่ได้คิดขึ้นมาเองหรือไปฟังคนนั้นเมาท์มอยแล้วก็เขียนขึ้นมาเองนะคะใต้โพสต์ทุกคนจะเห็นเลยว่าเราจะทิ้งลิงก์ให้อ่านเสมอเพราะเรารู้ว่าบางทีเนี่ยเราไม่ได้โพสต์หมดเหมือนแปลข่าวหมดเราไม่ได้มีเวลาขนาดนั้นใช่ไหม เราก็ทิ้งให้ทุกคนไปศึกษาหาข้อมูลด้วยตัวเองนะคะ สมัยนี้มันมี Chat GPT สมัยนี้มันมี AI ช่วยทุกคนแปลข่าวอยู่แล้วนะ แล้วก็ใครตามเรื่องขอสัญชาตินะคะ กดขอสัญชาติที่เราโพสต์ไปเหมือนเดิมนะคะ หลายๆคนโพสต์ไปแล้วเช่นคุณมะกรูดหรือว่าพี่แอมนะคะ ก็ให้ไปติดตามได้เลยนะคะ ถ้าใครรอคลิปเรานะ ในเชิงแบบเมามอยในเชิงแบบเล่าแบบสนุกๆนะคะรอนิดนึง เพราะว่าช่วงนี้ฝึกงานหนักมาก แล้วก็เข้าออฟฟิศแทบจะทุกวัน มีวันนี้เนี่ยที่ประชุมผู้ปกครองตอนเช้า แล้วก็ได้มีโอกาสทำงานอยู่บ้านนะโพสต์ก็โพสต์ได้แบบสั้นๆ อย่างที่ทุกคนเห็นเนี่ยแหละนะคะ